ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tul NT นะครับ วันนี้เราก็อยู่คอนเทนต์ที่หลังจากผ่านมา หนึ่ง ปีแล้วนะครับ นั่นก็คือการรีวิว ไอ ดี ตัวเอง ซึ่ง ไอ ดี ที่เราจะรีวิวก็คือ ไอ ดี Tulny สองแปดศูนย์ นะครับ หลังจากผ่านมา หนึ่ง ปีมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง ใครที่อยากดูคลิปเมื่อปีที่แล้วเต็มๆ ไปดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ ก็สามารถดูได้ก่อนแล้วค่อยมาดูคลิปนี้ก็ได้นะครับ ส่วนใครที่ดูมาแล้วก็ไปดูเลยนะครับ เดี๋ยวเราย้อนอดีตกันก่อน
มาดูอันดับกันก่อน ไอ ดี นี้นะครับเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟนี้ โดยโปเกมอนสามตัวหลักที่ตั้งไว้ก็จะเป็นพาวเกียเรโซโฮโอเรโซไดแล้วก็ไวเรโซแนน ไดนาแม็ก
เรามาดูปัจจุบันกันเลยนะครับ นี่ ปัจจุบัน ต่อสู้สุดพลังอยู่อันดับหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ แต่อันดับมันมีการเคลื่อนได้โดยคุณคิวคิวกับคุณไข่แมวสามารถตีเราได้นะครับ สามตัวหลักที่เราใช้ ตอนนี้เปลี่ยนละแต่ก่อนเห็นไหมเป็นเผาเกียร์ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นใช้ Black q l e m Resonance มายืนแทน ก็เลยใช้เป็น Black White คอมโบกับโฮโอแดง นี่นี้ได้เวลาโชว์ทีมนะ หลังจากผ่านไปหนึ่งปีอะไรเพิ่มบ้าง ตัวแรกที่โดดเด่นสุดๆเลยนั่นก็คือ ไวท์ Resonance ของเรา ไปย้อนคลิปดูได้นะครับ ไว้เมื่อปีที่แล้วพลัง สามสิบสอง ล้าน ตอนนี้ขึ้นมา สี่สิบเอ็ด ล้าน เพิ่มมา สิบ ล้าน speed เมื่อปีที่แล้วนะ เดี๋ยวขึ้นให้ดู สองแสน ตอนนี้เท่าไหร่ สามแสน บัตรไปเป็น สามแสนสี่ แล้วกัน แล้วเป้าหมายของปีนี้นะครับ ก็คืออัด speed ไว้ให้ถึง สี่แสน แน่นอนตอนนี้ speed ไว้ของผมก็คือ อืม above ของทุกคนในโซนนี้หมดแล้ว มีแค่ของ ไอ ดี สองเก้าเก้า ที่เขาเป็น ที่เขายืนเป็นแชมป์ตลอดอยู่แล้ว อันนี้คือยังไงก็อัดไม่ทันเขา แต่นอกนั้นคือไว้ผมมาเร็วสุดในโซนแล้ว ถ้าไม่นับ ถ้าไม่นับ สองเก้าเก้า นะ แต่ก็คิดว่าจะอัดให้ถึง สี่แสน จะได้แบบนำโด่งเลย จะได้ไม่ต้องมากังวลว่าเขาจะตามทันไหม แบ็คไวท์เรโซแนนแพ้ชนะเราวัดที่ความเร็วอยู่แล้ว อ่า สปอยคลิปหน้าอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวเก็บไว้คลิปหน้าแล้วกัน มาดูลูกแรกตัวต่อไปกันเลยนะครับ นั่นก็คือโฮโอ โฮโอนี่ถ้าเทียบกับปีที่แล้ว ไม่ค่อยต่างเลยเนาะ เพราะว่ามันมีตัวหนึ่งที่มันดูดทรัพยากรไปหมดนั่นก็คือไว้นั่นเอง คืออัดแต่ไว้ โฮโอก็เลยไม่ค่อยต่างจากปีที่แล้ว มีเพิ่มมานิดนิดหน่อยหน่อยๆกับคุณสมบัติที่เปลี่ยนมาใช้เป็นเพิ่ม Attack กับกันแข็งนะครับ เพราะว่าสมัยเมื่อปีที่แล้วแบ็คไวท์ไม่ระบาดหนักเท่าตอนนี้ เราก็เลยใช้เป็นกันแข็งจะดีกว่า ริบบิ้น อืม ริบบิ้น สมัยก่อนไม่มีริบบิ้นคลี แต่พอได้ริบบิ้นคลีมาก็เลยได้มาใช้ริบบิ้นคลี มันก็ทำให้โฮแรงขึ้นมากๆเลยนะครับ นี่ อย่างอื่นก็เหมือนเดิมแหละ เอ้ยเอ้ยลืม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  เออ ถ้าใครไปย้อนคลิปดู ประดับของไว้มาปีแล้วยังไม่เวลสองร้อยสี่สิบ แต่พอมาปีนี้เวลสองร้อยสี่สิบเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลสองร้อยสี่สิบบัวแดงทำอะไรได้นี่ เมื่อต่อสู้ เอช พี ของโปเกมอนเหลือน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครั้งแรก โอกาสติดคีและความเสียหายที่สร้างได้บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราแรงขึ้นมากๆเลยนะครับ แล้วอีกอันหนึ่งของโฮโอ เป็นประดับทันเดอร์ เมื่อปีที่แล้วก็ยังไม่เต็มเหมือนกัน แต่มาปีนี้ ก็เวลตันเรียบร้อยนะครับ สองร้อยสี่สิบ นี่ ก็มี option มาเพิ่ม ทำให้น่าเล่นมากขึ้น เออ ประดับพวกโฮโอกับทันเดอร์พอมาบัวแดงแล้วเวลตัน มันเป็นอะไรที่แบบว่าวิเศษมากๆเลยนะ หลักๆที่บอกว่าอัด speed เพิ่มๆ ก็อัดแต่ประดับนี่แหละ หลักๆเลย ฝึกก็เหมือนเดิม อ่ะ ไบแม็ก ดูไบแม็ก มาตัวที่สาม เผ่าเกียร์ Resonance เผ่าเกียร์ที่มีเปลี่ยนก็คือ Space Control แต่ก่อนเป็น Time Control ตอนนี้เราก็ใช้เป็น Space Control ริบบิ้นเหมือนเดิม speed อะไรต่างก็ประมาณเดิมเลย ค่อยอัพเสียเวลา ประมาณนี้ อันนี้เราก็มีแผนอัพตัน ต่อไปเลย นี่นี่นี่ปีนี้ที่มีมาเพิ่มขึ้นมาใหม่ ทะแดม Black Resonance ในที่สุดเราก็ได้เล่นคู่กันแบบสวยงามสักที ทั้งไวท์ทั้ง Black นี่ แน่นอน passive ต่างๆเรารีครบหมดจบเรียบร้อย แต่ว่าที่ยังขาดอยู่ของปีนี้เลยนะครับ นั่นก็คือ อาวุธติดตัว มันควรจะเป็นสองดาว แต่ตอนนี้เราใช้เป็นบวกสี่อยู่ ในอนาคตก็จะหามาเพิ่ม ประมาณนี้ นี่นี่เราก็ไม่ค่อยได้อัดอะไรมาหรอก เอามาเป็นตัววนให้กับไว้เฉยๆ แล้วก็ในส่วนของเลโคซ่าก็พลังเพิ่มขึ้นมาเยอะนะว่าไป เราใส่ปรับทันเดอร์อยู่ เป็นทันเดอร์บัวแดงด้วย เวลแปดสิบ เดี๋ยวรอเวลสองร้อยสี่สิบเมื่อไหร่ เดี๋ยวย้ายไปให้กับไวท์เรโซแนนซ์แล้วเราก็จะย้ายของไวท์เรโซแนนซ์มาให้เลโคซ่า จะบอกว่ามี plan ที่จะทำเลโคซ่าเป็นทีมหลักอีกทีมหนึ่งเลย จะได้เมื่อไหร่ เดือนหน้า เดือนหน้าก็จะได้ละ เดี๋ยวมาเล่นให้ดู บอกเลยทีมนี้ สุดยอด เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูกันเดือนหน้า ริบบิ้นก็อยากเปลี่ยนมากเลย รอริบบิ้นคลีมาอยู่ตอนนี้คือริบบิ้น speed กับริบบิ้นเสน่ห์คือเยอะมาก แล้วก็มีแดนซี่ไดนาแม็กที่เมื่อปีที่แล้วมันเป็นแค่ร่างแดนซี่มาสเตอร์แต่ปีนี้ก็เป็นแดนซี่ไดนาแม็กคือตัวนี้คือทำตามฝันเฉยๆเอาง่ายๆ อยากเล่นเดนซี่เรโซแนนซ์ไดนาแม็กเหมือนคนอื่นเขา อยากเล่นมาตั้งนานแล้วทำตามใจตัวเอง แต่ถามว่าจะเข้าทีมไหมไม่ เพราะว่าเราปั้นตัวแดงที่จำเป็นนะเราปั้นครบหมดแล้ว ทีนี้เราก็เลยเหลือสมุดจะทำอะไรเล่นดีอ้าวเดียนซี่ก็ได้เดียนซี่มันเป็นตัวที่แบบว่าพยายามอัดเท่าไหร่ พยายามย้ายประดับต่างๆมา ย้ายทันเดอร์มา ย้ายโฮโอมา ใส่หินสปุง speed ใส่เพิ่มนั่นเพิ่มนี่ มันก็ไม่แรงริบบิ้นคีขนาดริบบิ้นคีเป็นริบบิ้นที่ทำให้แรงที่สุดแล้ว มันก็ยังไม่แรง เป็นอะไรที่แบบ คือรักนะ แต่เล่นยากมาก ขอบอกเลยคนที่จะเล่นเดนซี่ได้ต้องเป็นคนที่แบบว่าอัดดี คือมันเป็นตัวที่ถ้าอัดเร็วไปเลย มันจะบาง แล้วมันจะไม่แรง ถ้าอัดถึก มันจะช้า แล้วมันก็จะไม่แรงเหมือนกัน ถ้าอัดแต่ Special Attack แน่นอนแรง แรงมาก แต่ speed ก็จะช้า แล้ว เอช พี ก็จะน้อย มันก็จะบาง ความพิเศษของแดนซี่คือมันเป็นตัวที่ถึกตั้งแต่กำเนิด มันก็เลยทำให้เราเลือกอัดยาก คือเราจะเล่นสายถึกเลย มันก็เบา แล้วก็ไม่เร็ว จะเล่นสาย Special Attack มันก็จะบาง ทั้งที่ตัวมันมันมันเล่นถึกได้ แต่มันก็จะบางกว่าปกติ คือคนที่จะเล่นมันได้ต้องอัดแบบ balance แล้วพออัด balance มันก็จะไม่สุดสักทาง ถ้าของไม่ถึงนะ อันนี้ขอเน้นย้ำว่า ถ้าของไม่ถึงจะไม่สุดสักทาง แต่ถ้าของถึงก็คือสุดทุกทาง อ่า คนก็เลยไม่ค่อยเล่นเดียนซี่กัน ถ้าคุณไปบอกว่าสังเกตเซิร์ฟนอก คนไม่ค่อยเล่นเดียนซี่เรโซแนนซ์เลย คนจะเล่นเป็นทีมบินแบ็กไวท์แล้วก็หมาดาบโล่มากกว่า เราก็เลยจะไม่ค่อยเห็นเดียนซี่เรโซแนนซ์ในเซิร์ฟนอก เพราะมันเป็นตัวที่เล่นยากอัดยาก เราก็จะอธิบายเฉพาะตัวที่เราใช้ในทีม ตัวต่อมาก็จะเป็นคริสตัลโอนิกมันเหมือนปีแล้วเลยตัวนี้ไม่มีอะไรแตกต่างจากเดิม ประดับใส่เป็น โดยที่มีเพิ่ม def กับ Special Def ให้ทั้งทีมทำให้เราถึกขึ้น กับไคโอก้าที่เอามารับเท้าเฉยกับเอามา buff ให้พาวเกียร์ทันเดอรัสดียังไงตัวนี้อธิบายไปบ่อยมากแล้ว คือมันจะ buff ธาตุที่ดีมากๆ ยืนกับโฮโอ ยืนกับทีมบินคือแบบหวานเจี๊ยบ ทีมปัจจุบัน ในแชมเปี้ยนลีก พลังต่อสู้เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้าน ทาแดม ทีมที่เราเล่น สาม ทีม หนึ่ง ทีมบิน เหมือนปีที่แล้วเลย โฮโอเลโซแนน เลคูซ่ามาสเตอร์ ยักษ์เขียวมาสเตอร์ ทีมที่สองเราเอาผักกาดออก แล้วก็ใส่มาเป็นหนูชมพูแทนเพื่อเราจะได้วน ulti กันรัวๆ เพราะว่าปีที่แล้วตัวแบ็คเรายังไม่ได้เป็นร่างเลโซแนน พอเป็นร่างเลโซแนนแล้วเราก็เลยใช้หนูชมพู แล้วทีมที่สามก็เหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่าง พาวเกียร์ยืนคู่กับคริสตัลโอนิกแล้วก็ไคโอกา ว่าปัจจุบันสามารถ boost speed ได้สูงที่สุดเท่าไหร่ เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับ ได้เท่าไหร่ ปิ้ง ประมาณนี้เลย ถือว่าเป็น speed ที่เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ก็เกือบสองล้านแหละ ถ้า speed ของ White Resonance เราถึง สี่แสน แน่นอน แตะสองล้านแน่ ก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ เดี๋ยวถ้าปีหน้าเดี๋ยวเรามาทำคลิปอีก ดูซิว่าจะไปถึงไหน ถ้าเกมไม่ปิดก่อนนะ อ่ะๆๆไหนๆก็ไหนๆเลื่อนดูให้ดูทั้งครั้ง นี่ มีตัวนี้มาเพิ่มด้วย ใต้ทะเล ประมาณนี้ ส่วนมากโปเกมอนเทพที่ได้มาเพิ่มอ่ะ คือได้มาจากจับจากเขตลับทั้งนั้นเลย ส่วนเรื่องการสุ่มแทบไม่ได้สุ่มเลย อยู่ในนอแล็ปท็อป นี่นี่นี่ ก็ประมาณนี้ ไม่ค่อยมีอะไรมาก แฟชั่นเหมือนเดิมทุกอย่าง เลเวลเราเพิ่มมาเป็นเลเวลเจ็ดร้อยแปด บ๊ายบาย ปิดคลิปละ เดี๋ยวปีหน้าเรามาดูกันใหม่